อร่อยทำง่ายกับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้ชวนทำคัพเค้กข้าวโพดไก่ทอด เป็นไอเดียอีกหนึ่งตัวเลือกในการทำเมนูของหวาน แถมทำง่ายไม่ยุ่งยาก ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำไก่ทอดกันก่อนเลยค่ะ นำสะโพกไก่หั่นชิ้นลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและพริกไทยป่น เคล้าให้ทั่ว หมักไว้ นำไก่ลงคลุกแป้งแห้ง นำขึ้นชุบน้ำ สลับคลุกแป้ง สะบัดจนขึ้นเกล็ด นำลงทอดในน้ำมันรำข้าวตรามรกตจนสุกเหลืองกรอบ เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้สะเด็ดน้ำมัน ต่อไปเราจะมาทำคัพเค้กข้าวโพดกันค่ะ ใส่แป้งเค้กลงในภาชนะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา ผงฟู ผงปรุงรสไก่ และน้ำตาลทราย คนผสมให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่และข้าวโพดหวานดิบบดละเอียด เติมนมข้นจืด ใส่น้ำมันรำข้าวตรามรกต คนให้เข้ากัน ตักส่วนผสมที่ได้ลงในถ้วยฟลอยด์ประมาณ 3/4 ของพิมพ์ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 12-15 นาที หรือจนกระทั่งเค้กสุก นำออกจากเตาแล้วพักไว้ให้เย็น บีบครีมข้าวโพด วางข้าวโพดหวานต้มสุก ไก่ทอด และต้นหอมซอย เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูคัพเค้กข้าวโพดไก่ทอด เมนูของหวานแสนอร่อยน่าทานแบบนี้ เพราะเราใช้น้ำมันรำข้าวตรามรกต ใช้ได้กับทุกเมนู ไม่ว่าจะเป็นเมนูของทอดหรือของหวาน ก็สามารถทำได้ทุกเมนูคาวหวานเลยเลยค่ะ